เมื่ออายุ 25 จะเป็นวัยเบญจเพสต้องเกิดอุบัติเหตุจริงหรือเปล่าครับ ไม่จริงคุณโยม ไม่ได้มีว่า25 แล้วเราก็เป็นช่วงโชคร้ายนะ จะต้องระวังนะเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุ จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องหลักสถิติเท่านั้นเองว่าคนเราเนี่ยจะมีช่วงเปลี่ยนวัยเป็นระยะระยะนะ ช่วงวัย 25 ก็เป็นช่วงจังหวะหนึ่งที่เปลี่ยนจากวัยรุ่นเนี่ยเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มตัว ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยจะเพิ่มพูนขึ้นมาอย่างมากมาย ถ้าเป็นสมัยก่อนแล้วก็มีครอบครัวมีลูกมีเต้าเนี่ยซึ่งในวัยอย่างนี้ภาวะเปลี่ยนแปลงอย่างนี้มันเกิดผลกระทบทั้งต่อทางด้านอารมณ์ ความวิตกกังวลจะต้องห่วงเรื่องนั้นเรื่องนี้ใจมันกำลังลอยๆไปคิดเรื่องอื่นอยู่เนี่ยปุ๊บปั๊บเนี่ยเกิดอุบัติเหตุต่างๆขึ้นมาได้อย่างนี้เป็นต้น แต่ความจริงไม่ใช่ว่าเป็นเพราะเลข 25 หรอกแต่เป็นเพราะว่าภาวะสิ่งแวดล้อมทั้งสุขภาพตัวเราเองด้วยความแข็งแรง ทั้งภาระความรับผิดชอบด้วย ในจังหวะอย่างนี้เราจึงต้องระมัดระวังตั้งสติเป็นพิเศษ เจริญพร